จังหวะที่ปัดผมปุ๊บเลือดสาดปุ๊บผู้กำกับสั่ง cut ดูน้องด่วน สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนี่ค่ะชื่ออาริชวีชุติชัยยุทธค่ะ รับบทเป็นชลลี่ค่ะ ชลลี่ก็จะมี character คือเป็นดาราสาวตัวแม่นะคะ ที่โดนสามีจะขอหย่า เดิมนะคือชลลี่คือมีนิสัยพื้นเพคือเป็นสาวปาร์ตี้เป็นแบบไฮโซชอบปาร์ตี้กินเหล้าเมายาทุกอย่างคือตามฉบับวัยรุ่นเที่ยวทั่วไปเป็น ไกลมากๆ คือไกลแบบสุดๆ contrast สุดๆเลยค่ะ หนูต้องเรียนรู้ทุกอย่างใหม่หมดเลย ทั้งแบบต้องไปเวิร์กช็อปที่ร้านเหล้าจริง ๆ คือเดิมแล้วแบบเราก็ไม่ได้เป็นสายเที่ยวกลางคืน คือนานๆทีก็จะไปตามบางโอกาสบ้างเงี้ย แล้วก็จะไม่ค่อยแบบบางทีคนเมาเป็นยังไง แล้วเราไม่เคยเมา เมาอ่ะชลลี่เมา เรียกว่าไม่มีประเด็นกับใครดีกว่า <laughs> ไม่มีประเด็นกับใครดีกว่าค่ะ มีประเด็นกับทุกคนคือแบบสามารถแซะได้ทุกคนจิกกัดได้ทุกคนคือชลลี่จะเป็นคนที่รู้เบื้องหลังและความลับของทุกคน หูตาไวแต่ไม่พูดก็คือเงียบแล้วก็รอแซะอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทุกอย่างที่ชลลี่พูดอะคือเรื่องจริงแล้วก็พูดตรงหมดเลยมันเลยทำให้คนอื่นรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่พูดจาตรงจังขวานผ่าซากอะทำไมต้องพูดอะอะไรประมาณนี้
แต่ว่าชลลี่มีคำถาม ว่าตำแหน่งพนักงานดีเด่นเนี่ย ได้จากอะไรอะ
โหดมาก คือ love scene อะหนูเพิ่งถ่ายเสร็จไปเมื่อวานค่ะ คือ love scene ครั้งแรกในชีวิตของหนู แล้วบอกว่าหนูตื่นเต้นมาก หนูแบบทำยังไงดีนะแบบมันต้องยังไงจังหวะยังไงอะไรเงี้ย แต่ก็มีพี่อดัมเขาเป็นคนช่วยออกแบบให้ พี่ไปเป็นคนช่วยดูช่วย save พี่ๆทีมงานทุกคนช่วย save แบบทำให้เราไม่เกร็งค่ะ ทุกอย่างคือ flow มาก
ก็จูบขึ้นมาเรื่อยๆก็ได้
เล่นได้ยาวเล่น
แล้วก็ไปจูบปากเขาก็ได้
ซีนแรก ซีนแรกวันแรกก็คือหนูเลือดออกเลยได้เลือด <laughs> คือจริงๆมันเป็นซีนหลังจากที่ชลลี่ไปปาร์ตี้กันมาแล้วด้วยความที่ชลลี่โมโหมันมีฉากที่ต้องกินไวน์ใช่ไหมคะแล้วก็จังหวะที่ต้องวางแก้วไวน์ลงไปคือตอนนั้นอารมณ์มันมาแล้วมันเหมือนเรายั้งมือไม่ทันแล้วมันวางปับแก้วมันดังเพ่งทุกคนเงียบแบบ แล้วก็แบบน้องเป็นไรปะวะแต่หนูก็ยัง keep roll เล่นต่อเพราะตอนนั้นคือมัน feel มันมาค่ะหนูก็แบบคิดในใจแล้วจะก้มดูก็ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ไม่ continue หนูก็แบบเล่นเล่นเล่นต่อแต่ในใจก็รู้สึกช้าๆแล้วมือช้าๆก็แบบจังหวะที่ปัดผมปุ๊บ เลือดสาดปุ๊บผู้กำกับสั่ง cut ดูน้องด่วน
ครับมือมันเลือดปะวะ
แก้วแตก
มือน้องด้วยนะ
คิดในใจวางแรงจัง
ตอนนี้ก็เอ๊ะมือเย็นๆแห้น้ำน้ำแบบกระเด็นถึงมือเลยเหรอ จะพูดคำนี้ก็ดูแรงเกินไปนะหนูมองว่ามันอยู่ที่การเลี้ยงดูและพื้นฐานของครอบครัวเขาอาจจะแบบอาจจะเห็นใครทำมาแล้วเขาก็คิดว่าเออมันทำก็ได้นี่ไม่เห็นมีปัญหาก็เคยเห็นทำมาแล้วก็เลยลองทำคนอื่นบ้างหรือบางคนอาจจะเจอประสบการณ์ไม่ดีแล้วก็คิดว่าทุกคนที่เขาไปเริ่มต้นใหม่จะต้องเป็นเหมือนอดีตที่ผ่านมาเลยเจ้าชู้คือหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พูดยากอะของแบบเนี้ย <laughs> เคยมีทั้งสองแบบคนเราก็ต้องเคยถูกทิ้งถูกไหมคะเจ็บหนักมากเพราะว่าเป็นคนที่รักใครรักจริงมากคือแบบจะคบแบบคนเดียวคือถ้าเกิดสมมติว่าหนูแบบตัดสินใจที่จะคบกับใครอย่างเงี้ยก็คือตัดสินใจคบยาวเลยแต่คือถ้าสมมติว่าทิ้งอ่ะคือในที่นี้จะไม่ได้พูดว่าเชิงทิ้งมากกว่าแต่จะเป็นเชิงที่แบบว่าเออดูดูกันอยู่คุยคุยกันอยู่แต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันไปด้วยกันไม่ได้นะเราก็แบบเออขอบายดีกว่าเพราะเราก็ไม่อยากทำให้เขาเสียใจทีหลังดูคนดีไหมแต่เรื่องจริงนะแต่เรื่องจริงนะ เซ็กคือการมีเพศสัมพันธ์ สำหรับหนูหนูรู้สึกว่ามันไม่ผิดหรอกถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีเซ็กกับใครโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราก็ควรจะมีเซ็กแค่กับคนที่เป็นแฟนเราเพราะหนูรู้สึกว่าเซ็กอะมันเป็นอะไรที่ถ้าเรามีได้กับแค่คนที่เรารักหรือคนที่เราคบอยู่อะมันก็คงจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดอะค่ะซึ่งถ้าถามหนูว่าเซ็กอะสำคัญต่อคู่รักไหมสำหรับหนูสำคัญมากเพราะมันคือสิ่งสิ่งเดียวที่เราจะสามารถทำได้แค่กับคนรักคนเดียวโดยที่มันจะไม่มีปัญหาหรือผิดศีลธรรมอะค่ะ ค่ะก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง The Outing นะคะก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของหนูเลยค่ะทุกคนก็ทำเต็มที่รวมถึงหนูก็ทำเต็มที่มากๆเหมือนกันก็ทุกคนอาจจะได้ดูเรื่องนี้แล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยซีนนี้ใกล้กับชีวิตจริงของทุกๆคนมากๆอาจจะเป็นเรื่องที่เตือนใจใครหลายๆคนก็เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆภาพสวยมากๆทุกอย่างก็คืออยากให้ทุกคนติดตามค่ะอย่าพลาดสักตอนเพราะถ้าพลาดปุ๊บงงเลย เพราะนี่เองเล่นเองก็งง ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง The Outing ดูได้ที่ Viu ที่เดียวเท่านั้น Viu อ่านว่าวิว
รักรักของเธอนั้นจริงหรือเปล่า หรือว่าเธอรักกันแค่ชั่วคราว หรือฉันควรต้องยอมรับความจริง